สวัสดีครับแฟนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดใหญ่สงขลานะครับเพิ่งลงพื้นที่มาเมื่อบ่ายนี้เองนะครับมาดูสถานการณ์มหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่มาดูก็ หนักจริงๆนะครับ มาวันนี้เพื่อมาดูการช่วยเหลือคนเป็นการเฉพาะเพราะว่าสถานการณ์น้ำนั่นเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าหนักอยู่แล้ว ผมเข้าพื้นที่สัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยมีนะครับไม่สามารถที่จะไลฟ์ ให้กับทุกท่านชมได้แต่ว่าการทำงานทั้งหมดในวันนี้ผมกับคุณทัปปนี และคุณสถาพรที่อยู่ที่ปักหลักอยู่ที่หาดใหญ่จะรายงานในข่าว3มิติคืนนี้นะครับ ชัดเจนนะครับว่าน้ำท่วมรอบนี้ 100% แล้วก็วันนี้แม้น้ำจะลดแต่ว่าสถานการณ์ยังหนักนะครับ เราได้เข้าไปในพื้นที่ไปช่วยคนที่ติดค้างอย่างที่ผมเคยแจ้งเมื่อไลฟ์วันก่อนนะครับ ว่าคนฝากเคสมาเยอะมากว่าญาติติดอยู่ตรงโน้นตรงนี้ ไม่ได้กินอาหารมา 2-3 วันแล้วต้องการการช่วยเหลือด่วน แบตโทรศัพท์ก็หมด จะทำอย่างไร ผมก็ได้แต่รับเคสมาพอผมลงมาพื้นที่จริงๆถึงรู้ว่า โอ้โหยังไม่มีทางเลยครับที่จะเข้าไปช่วยอย่างนั้นได้เป็นจุดเป็นจุด เพราะว่าแม้กระทั่งคนหาดใหญ่เองที่ผมเจอที่นี่หลายคนบอกว่าญาติอยู่ในหลายพื้นที่เขาเองก็ยังเข้าไปช่วยไม่ได้ นะครับก็ต้องอาศัยอยู่ในบ้านนั้นต่อไปคนที่อยู่มา 2-3 วันธรรมดาครับอาหารบนบ้านก็จะพอเหลืออยู่แต่ว่านานเข้า อาหารก็เริ่มจะหมดนะครับ ผมล่องเรือไปกับมูลนิธิแล้วก็ไปกับทางกรมประมงวันนี้ เห็นชัดเจนนะครับในซอกในซอยเข้าไปในจุดที่ว่าหนักสุดก็คือ ชุมชนเขต8โอ้โหคน ยกไม้ยกมือขออาหารขอให้ช่วยเหลือเต็มไปหมดเลยครับ ผมได้คุยกับคุณธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหาร
ประกาศขอให้คุณ
สถานการณ์ภัยพิบัตินะครับ
อาดีนันอาแซ
มาดูว่ารัฐบาล
อาดีนันอาแซ และคุณฟาติฮะกาโอ
ช่วยอะไรกันยังไงถึงมีปัญหาแบบนี้นะครับ
คุณฟาติฮะกาโอ
ติดตามในข่าว 3 มิติคืนนี้นะครับ
มาพบญาติเพื่อทำสัญญาสัมพันธ์บริเวณทางเข้าโรงเรียนในเวลานี้โดยด่วน